จัดอันดับชานมที่เราคิดว่าดีที่สุดครับในการมาจีน 2025 มาดูกันว่าใครอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นี่ Hey Tea เดี๋ยวมาไม่ถึงนะ นี่ได้มาแล้วครับเมนูลิซ่าด้วย อ่ะเดี๋ยวไปกินกัน ถ้าให้ความเป็นอันดับหนึ่งของชานมเนาะ ของชาที่ประเทศจีนเราคงให้ Hey Tea บอกเลยเพราะว่าเรากินแก้วที่2ในทริปนี้แล้วเรากินทั้งหมดประมาณ10แก้วแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราชิมไปเรื่อยๆนะ ว่าชานมอะไรที่ ดีที่สุด
และอันดับหนึ่งครับคือ Hey Tea มีแก้วขายแล้วด้วยตอนนี้
ร้านต่อมาครับ Noyeye No Tea ครับร้านนี้การตกแต่งค่อนข้างสวยนะ สัญลักษณ์คล้ายๆหนวดเนี่ยตกแต่งร้านสวยมากนะครับร้านนี้แนะนำนะครับให้คนมาเรามาอยู่ร้านชานมชื่อ Noyeye No Tea ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะแต่เป็นร้าน recommend ร้านหนึ่งที่ต้องมานี่โลโก้เป็นอันนี้น่าจะเป็นรูปหนวดนะ เท่ดีเนี่ยเราสั่งไป2แก้วเขาบอกกำลังมาแรงลือชาลิ้นจี่นะเดี๋ยวลองดูกับเรากินชามะลิกินชากันเข้าไป อันนี้เป็นร้านที่ไหนแล้ววะน่าจะเป็นร้านที่4ในทริปละ
เรามีผู้ปกครองมารอครับที่ร้านชาด้วยนี่ของที่ระลึกของร้านนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ แนะนำครับใครมีโอกาสมาจีนนะ Noyeye Notea ครับ
นี่มาเราลองชิมกันชามะลิที่นี่จะเจ๋งไหม ก็รสชาติใช้ได้นะ16เหรียญ บ้านเราก็ประมาณ70 บาท รสชาติก็สู้ได้นะนี่เป็นอีกแบรนด์หนึงที่แนะนำใครมาต้องกิน
ร้านต่อมา Molly Tea ครับตอนนี้ประเทศไทยมีหลายสาขาแล้วนะครับล่าสุดก็ที่เซ็นทรัลปาร์คนะ
หาจนเจอครับ Molly Tea จากการมาเข้าห้องน้ำนี่
ครับ
แก้วนี้17เหรียญเป็นสินค้ามาใหม่ ชอบมากเลยแก้วสีดำนะ นี่ เมนู
นี่ครับแก้วสีดำครับเดินกินฟินมากแล้วต่อมา chagee ครับหนึ่งในร้านที่ชอบ
มาจีนต้องไม่พลาด chagee ครับร้านอยู่ตรงข้ามเราเนี่ยเห็นไหม ตรงทองทองเนี่ย chagee นี่ มาเราห้ามพลาดนะครับ Luckin Coffee นะครับนี่ต้องมากินกาแฟมะพร้าวเลยอยากกินมากสั่งก็ยากมากตอนนี้ กลมกล่อมเขาแนะนำแบบว่าไม่ต้องเติมน้ำตาลเขาแนะนำเลย สั่งตามเมนูที่แบบมันขึ้นมาเลยอ่ะ แก้วนี้เท่าไหร่13ดี แนะนำเลยเนี่ยดีมาก อ่ะ ลองชิม
ปีหน้าน่าจะได้กินนะที่นี่
นี่ครับ แก้วที่2ของทริปนะครับ goodme นี่เป็นชานมที่แนะนำว่าต้องกินนะครับราคาถูก นะครับนี่มาเมืองจีนต้องห้ามพลาด ชา